ในบั้นปลายชีวิตแต่ละท่านมีความแตกต่างกันไป หากเราพูดตามมุมมองดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ ก็มีความแตกต่างกันไปในดวงดาว สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์ ในมุมมองความเชื่อทางโหราศาสตร์ จะมีลิขิตใดบ้างที่เกิดจากดวงดาวตามพื้นดวงพื้นชะตา หากสนใจเรื่องเกี่ยวข้องกับดวงดาวการพยากรณ์ตามหลักการโหราศาสตร์ ในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณห้าเก้า สำหรับในข้อแรก ลิขิตดวงดาวจากดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ สามารถสร้างความสุขในบั้นปลายให้กับชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์ได้อย่างไร ดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนแสงสว่างหรือพลังชีวิต อุปนิสัยที่ติดตัวท่านมาคือความภาคภูมิใจในตัวเอง ความกล้าหาญความเป็นผู้นำ การรักศักดิ์ศรีและการเป็นที่ยอมรับ ทำให้อุปนิสัยพิเศษที่ติดตัวมาด้วยที่เรียกว่าพรสวรรค์ ก็คือการที่คุณมีพลังดึงดูดและบารมี ท่านเดินไปไหนก็จะเป็นที่สังเกต ใครๆก็อยากเข้าหาและยอมรับในความเป็นผู้นำของท่าน มีจิตใจกว้างขวาง เป็นคนกล้าให้ กล้าลงทุน และมักจะเป็นศูนย์กลางของการรวมกลุ่มอยู่เสมอ เป็นคนสร้างสรรค์และไม่ยอมแพ้ ท่านรักการสร้างสรรค์ใหม่ๆ และมีไฟในตัว และไม่ชอบอยู่นิ่งๆ สำหรับความสุขที่ลิขิตมาให้ในบั้นปลาย ความสุขของชาวสิงห์ในวัยเกษียณ คือการที่แสงสว่างของเรายังคงส่องและเป็นที่ยกย่อง ความสุขจากมรดกที่ทิ้งไว้ เพราะท่านเป็นคนสร้างสรรค์และทำงานใหญ่มาโดยตลอด ในบั้นปลายชีวิต ความสุขของท่านคือการได้เห็นผลงานที่เคยสร้างไว้ยังคงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน การช่วยเหลือสังคม ท่านจะรู้สึกเต็มอิ่มเมื่อเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำมาไม่ได้สูญเปล่า และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง นี่คือความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับความสำเร็จ เกิดความภูมิใจจากลูกหลาน ชาวสิงห์ชอบการยกย่อง ดังนั้นในวัยนี้ความสุขที่ยิ่งใหญ่ คือเกียรติยศและความกตัญญูที่ได้รับมาจากลูกหลานและบริวาร การที่คนรอบข้างให้ความเคารพยกย่องให้ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของบ้าน นั่นคือพลังชีวิตที่ทำให้ดาวอาทิตย์ของท่านยังคงส่องแสงอยู่เสมอ ท่านไม่ได้หายไปไหนแต่เปลี่ยนจากการนำธุรกิจมาเป็นการนำครอบครัว สิ่งที่ต้องระวังคือพลังของดาวอาทิตย์ที่เป็นด้านมืด ก็คือการยึดติดในอำนาจและคำชม พอเกษียณแล้วถ้าไม่มีใครยกย่อง อาจจะเกิดอาการซึมเศร้าได้ง่ายๆ ในทางธรรมะแล้วเราต้องฝึกอนัตตา แสงสว่างที่แท้จริงต้องมาจากข้างใน ไม่ได้มาจากคำชมของคนอื่น ให้เราเปลี่ยนจากอยากให้คนอื่นเห็นเรา เป็นเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง ด้วยการทำดีในปัจจุบัน จะได้สุขใจอย่างแท้จริง สำหรับลิขิตที่สองจากดาวเสาร์ ภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่และสิ่งที่ต้องอดทนในบั้นปลาย สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์ ดาวเสาร์มาควบคุมในเรื่องของการดูแลตัวเอง สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของชีวิตคู่และหุ้นส่วน ชาวสิงห์จะต้องอดทนต่อการแบกรับภาระที่หนักอึ้ง และการอยู่ใต้กฎกติกาที่ต้องทำตาม เป็นเรื่องของชีวิตคู่และคำมั่นสัญญา ในวัยเกษียณ ดาวเสาร์จะทำให้ความสัมพันธ์กับคู่ชีวิต หรือคนที่เป็นหุ้นส่วนดูจริงจังและมีน้ำหนักมากกว่าเดิม ท่านต้องฝึกอดทนและหนักแน่นในการประคับประคองชีวิตคู่ แม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกเหนื่อยใจกับความแตกต่างทางความคิด หรือความไม่ลงตัวในชีวิตร่วมกันก็ตาม นี่คือการพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน ซึ่งต้องใช้ความอดทนไม่แพ้การทำงานเลย ดาวเสาร์จะไม่ยอมให้ชาวสิงห์สบายเกินไป ท่านต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด ต้องไปหาหมอตามนัด การกินยาการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คือภาระที่ท่านในฐานะผู้นำต้องทำให้เป็นตัวอย่าง ท่านจะสบายใจได้ก็ต่อเมื่อ ท่านสู้เพื่อรักษาสุขภาพไว้ให้ดี และไม่ปล่อยปละละเลย ในทางธรรมะบททดสอบจากดาวเสาร์ก็คือการฝึกสัจจะบารมี และขันติบารมี การที่เราอดทนและรักษาคำมั่นสัญญาในการอยู่ร่วมกับคู่ชีวิต นั่นคือการที่เรากำลังสร้างบารมีในฐานะผู้นำที่แท้จริง สำหรับลิขิตในข้อที่สามลิขิตจากดาวราหูและดาวพฤหัสเป็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่เราต้องปล่อยวาง ในดวงชะตาของพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์ยังมีดาวอีกสองดวงที่ส่งผลอย่างยิ่ง ต่อชีวิตในบั้นปลาย ก็คือดาวราหูเจ้าเรือนอริ และดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงลูกหลานและการเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงที่ต้องเจอและสิ่งที่ต้องปล่อยวาง ท่านอาจต้องเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันในชีวิตประจำวัน หรือปัญหาที่ต้องคอยแก้ไขจุกจิกอยู่เสมอ ท่านจะถูกกระตุ้นให้ใจร้อนและอยากจัดการบางเรื่องให้จบเร็วๆ แต่ชีวิตจะสอนเราว่าบางปัญหาเราจบลงในวันเดียวไม่ได้ ต้องปล่อยให้มันคลี่คลายไปตามธรรมชาติ และสิ่งที่เราต้องปล่อยวางคือความอยาก อยากจัดการทุกอย่างให้สำเร็จเด็ดขาด เราคงต้องปล่อยวางสิ่งนี้ให้เบาลง เรื่องลูกหลานและการลงทุน ดาวพฤหัสควบคุมเรื่องลูกหลานและการเปลี่ยนแปลง ความสุขของท่านอาจถูกท้าทายด้วยความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับลูกหลาน ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการลงทุน สิ่งที่ต้องปล่อยวางคือการควบคุมลูกหลาน ชาวสิงห์ต้องจำไว้ว่าลูกหลานก็มีชีวิตของเขาเอง เราทำได้แค่แนะนำ แต่ปล่อยให้เขาได้เป็นราชาในชีวิตของตัวเองบ้าง ดังนั้นในวัยบั้นปลายนี้ ปัญญาที่ท่านได้รับ คือการเปลี่ยนจากการยึดติดในผลลัพธ์ เป็นการเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ใจกว้าง และสิ่งที่ต้องปล่อยวางคืออำนาจเหนือชีวิตของคนอื่น ความคาดหวังทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ ในทางธรรมะการปล่อยวางนี้คือการฝึกจาคานุสติ เป็นการระลึกถึงการให้และการเข้าใจ อนิจจังคือความไม่เที่ยง การที่เรายอมรับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้ นั่นแหละคือการสร้างความเจริญที่แท้จริงในจิตใจของท่าน สำหรับลิขิตของดวงดาวที่มาในรูปแบบพรสวรรค์ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์ที่มีมาตลอดชีวิตเรียกว่าอยู่ในพื้นดวง โดยข้อแรกเป็นคุณสมบัติของแสงสว่างที่ไม่เคยดับ ชาวสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว ทำให้ท่านมีบารมีและพลังดึงดูดที่เป็นธรรมชาติ พรสวรรค์นี้ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา แต่อยู่ที่จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญ ท่านเป็นศูนย์รวมใจของครอบครัว จะกลายเป็นเสาหลักทางจิตวิญญาณของลูกหลาน ทุกคนจะเข้ามารับฟังคำปรึกษาและคำแนะนำจากท่าน ความสุขของท่านคือการได้เป็นผู้ให้แรงบันดาลใจ และเห็นลูกหลานรุ่งเรืองเพราะคำพูดของเรา เกียรติยศที่มาพร้อมกับวัย ท่านไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ เพราะเกียรติยศและบารมีจากผลงานที่ท่านได้สร้างไว้ จะทำให้คนรอบข้างเคารพยกย่องโดยอัตโนมัติ ความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการ นี่แหละคือพลังชีวิตที่ทำให้ดาวอาทิตย์ของท่านยังคงส่องแสงอยู่เสมอ คุณสมบัติของหัวใจนักให้และผู้ดูแล ชาวสิงห์มีจิตใจที่กว้างขวางและรักการเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือเวลา พรสวรรค์นี้ทำให้ท่านรู้สึกดีและเติมเต็มเมื่อได้ช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งมันจะเด่นชัดขึ้นในวัยบั้นปลายหรือในวัยเกษียณ ความสุขจากการอุปถัมภ์ ความสุขของท่านจะเปลี่ยนจากการหาเงินมาเป็นการใช้เงินอย่างฉลาดเพื่อสนับสนุนคนรอบข้าง ท่านอาจจะให้เงินทุนเล็กๆน้อยๆกับหลานที่เริ่มทำธุรกิจ ให้คำปรึกษาลูกๆในการซื้อบ้าน สนับสนุนกิจกรรมของครอบครัว ท่านจะรู้สึกภูมิใจกับการเป็นผู้ดูแล ที่ทำให้ชีวิตของคนที่รักง่ายขึ้น การเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่คือการได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก กล้าที่จะตัดสินใจ ในช่วงที่ครอบครัวมีปัญหาหรือเรื่องตัดสินสำคัญ ชาวสิงห์จะใช้ความกล้าหาญและมั่นใจเข้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ท่านเป็นคนเดียวที่กล้าตัดสินใจ ทำให้ครอบครัวไม่ติดอยู่กับความลังเล นี่คือคุณสมบัติผู้นำที่หาใครเทียบได้ยาก และคุณสมบัติสุดท้ายคือพลังชีวิตที่ไม่มีวันหมด ชาวสิงห์มีพลังงานและไฟในตัวสูง ไม่ชอบความซ้ำซาก ไม่ชอบอยู่เฉยๆ หรือปล่อยให้ชีวิตน่าเบื่อ พรสวรรค์นี้ทำให้ท่านอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงเสมอ ท่านไม่กลัวความท้าทายใหม่ๆ ในขณะที่คนอื่นเกษียณแล้วอาจอยู่บ้านเฉยๆ ชาวสิงห์มักลุกขึ้นมาหาโปรเจกต์ใหม่ทำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเรียนรู้ การเป็นอาสาสมัคร หรือการเริ่มทำสวนอย่างจริงจัง พลังงานนี้จะช่วยให้ท่านสุขภาพดีทั้งกายและใจ และไม่ปล่อยตัวเองให้หมดไฟไปกับความเหงา ท่านจะต่อสู้เพื่อรักษาสุขภาพและความสุขอยู่เสมอ ไม่ยอมให้ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆมาทำให้ชีวิตต้องหยุดชะงัก ท่านมีทัศนคติที่ดีมาก ว่าฉันยังทำได้ และนี่คือพรสวรรค์ที่สำคัญที่ทำให้บั้นปลายชีวิตของชาวสิงห์เต็มไปด้วยความสดใสและเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอยู่เสมอ พลังทั้งสามนี้จะยิ่งสมบูรณ์เมื่อท่านฝึกเมตตาบารมี เปลี่ยนจากความภูมิใจในตัวเอง เป็นการภูมิใจในการให้ประโยชน์ต่อผู้อื่น เมื่อใจเรากว้างพอ ก็จะให้แสงสว่างแก่คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ชาวสิงห์ก็จะยิ่งเจิดจ้า มีบุญบารมีและยั่งยืนตลอดไป จะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตา อุปนิสัย บุญภาวาสนาส่งที่ดั้งเดิมของแต่ละท่านด้วย กลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ